สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้อง ฝนตกพี่น้อง พายุเข้าเนาะ งัวสบิวพูพี่น้อง หลั่งเข้ามาแล้วผม คอกที่เฮ็ดไว้ให้บ่ได้หลั่งได้หลั่งเข้ามาอันอันนี้พี่พี่น้อง ผู้บ่าวเจ้าพรเพิ่นอันเฮ็ดคอก เฮ็ดคอกหมูหั้นแหละพี่น้อง พายุเข้าพี่น้อง มีลมนำพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นทางหลังเฮือนสบิวพู โอ้ มีลมมีฝน ตอนนี้สบิวก็มาเทิงเฮือนใหญ่พี่น้องมาเมียนเครื่องอะไรเนาะ ลมมาทางนี้พี่น้อง โอ้ เฮือนสบิวเปียกเวลาพี่น้องเอ้ยโห ดีแต่ไว้บ่นอนแล้ว ประตูยังบ่ทันได้มาเปียกเวลา สบายดี เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้พายุเข้า มืดฟ้ามืดฝนมาพี่น้องพอพายุเพิ่นเข้าเพิ่นว่าเนาะ หลายๆคนเพิ่นว่าวันที่อันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แฮงๆพี่น้อง โอ้ ตกแป๊บเดียวพี่น้อง พระเปียกเบิดอ่ะ <laughs> เพื่อนสบิว โอ้ ตกแป๊บเดียวน้ำโหหมดพี่น้อง สบิวคือบ่นอนปบพี่น้องและสบิวนอนในนี่แหละเนาะ นี่เปียก ฝนพระมาทางนี้ แถวอันเฮือนไผ่สบิวพี่น้อง ตะกี้เห็นสบิวกำลังสินึ่งข้าวเลยเนาะฝนตกก็เลยอัน หยุดซะก่อน <laughs> โอ้พี่น้อง บ่จำพรเพิ่นเฮ็ดคอกหมูพี่น้องหมูเถิก หมูป่าสบิวหั้นแหละมันไปพี่น้อง สบิวย่างเข้ามาแต่นาเกือบบ่ฮอดพี่น้อง ฝนขะหน่ำลงมาก่อน แล่นพี่น้องเอ้ย สบิวก็ได้สั่งอันนะพี่น้อง สั่งปูนแหน่แล้วก็สั่งดินแหน่ ยันเข้ามาบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย ฝนตก หนทางก็เปื้อนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กำลังหยุดตกประมาณสองหรือสามมื้อนี่แหละพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วเนาะ จากที่ฝนตกเลยเนาะพี่น้องที่แรกสบิวว่าสินึ่งข้าวฝนตกเนาะก็เลยอ่าหยุดพี่น้องตอนนี้ฝนก็เซาตกไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ดังไฟ ข้าวเนาะบัด นึ่งก็จักสิกินกับหยังแล้วพี่น้องบ่มีแนวกินเนาะ อยากจ้ำปลาแดกอยู่พี่น้อง ไก่ก็ขึ้นมายันกระโตกลงพี่น้อง ตอนนี้สบิวก็ดังไฟแล้วแล้วพี่น้องก็สิมาเสิร์ฟข้าวเนาะ ข้าวกินกะยังเหลือสามกระสอบพี่น้องแต่ก็บ่ได้ซีดอกเนาะเอาไว้อัน เกลือไก่พี่น้อง อันนี้ข้าวที่สบิวไปซื้อมาพี่น้องกะถือสอบอ่อนโจ๊กเจือพี่น้อง ไก่ก็ยังบ่ได้เกลือพู้นแหละบัดข้างหดข้าวพู้นแหละพี่น้อง ข้างหดข้าวแล้วพู้นแหละสบิวจะสิลงไปเกลือไก่ หมูก็แอวละหมูโตผู้หา ลักไปเลยเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่เฮือน สิเฮ็ดคอกเพิ่นต่างหากก็ตีอันไม้ใส่ อันนี้สบิวก็ซื้อข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องก็สิเอาไปข้างเนาะ ไก่ก็ตายนะพี่น้องเพราะว่า ก่อนเพิ่นนอนน่ะยุงกินเนาะตาตูบตาโปตัวน้อยนะพี่น้องแต่ก็จูดแนวอัน อูดยุงให้อยู่แต่ก็ยังตาย ตัวนี้บ่ได้ไปไสตัวแม่ตัวไปแต่ตัวผู้ เฮ็ดคอกให้ก็ยังบ่ทันได้แล้วซ้ำพี่น้องฝนตกก่อนเนาะ หลังจากที่นึ่งข้าวเนาะพี่น้องแล้วก็เกลือเป็ดเกลือไก่ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ พอดีอันเพิ่นมาส่งดินบล็อกแล้วก็ วงกบเลยเนาะ อันนี้สิเป็นอันพวกที่สิก่อตารางอะไรพี่น้อง
มันสิเข้าได้บ่
บ่ได้ก็หิ้วเอาเฮ้ย <laughs> หิ้วเอาทีละสองสามก้อน
มันค้างกับเจ้าหรอวะ
ย่านอยู่ มื้อนั้นเราจักเราเข้าแนวใดเนาะ
มันเรือไปว่า
ได้บ่ได้
พอพอพอ บัวละมุดเลย
ตอนนี้เพิ่นก็สิเอาลงแล้วเนาะพี่น้อง บล็อกพันก้อน
เดี๋ยวไม่บ่ได้บัว
วงกบหาอันพี่น้อง
โอ้คอยไปลางไปลางแค่เราเอฟเขาข้างนะ ให้เราอาบน้ำก่อน
เจ้าเก่ากับอ่าเจ้าของแป้นนี่แหละพี่น้องบอนสบิวไปซื้อบอนเดียวกันกับแป้นขาวฟ้าบ้านนี่แหละเนาะ
ไปล้างไปแล้วเอฟเขาข้าง โอ้ไม่ลงเอฟเอฟนะมันเรียก
ตอนนี้เพิ่นก็ขนวงกบลงไว้ให้เนาะพี่น้อง
เออ โอ้ก็ได้เรื่องแต่ว่าพวกนี้
ตอนนี้เพิ่นก็ขนอ่าบล็อกลงเนาะพี่น้อง เพื่อสิเบิดก็โดนเติบบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเป็นพันเนาะ เพิ่นก็มากองในแจหัว ต้นหมากลำไย ที่แรกว่ามื้ออึมื้อนี้แหละพี่น้องว่าเพิ่นสิมายกให้มื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสก็เลยบ่ได้ยกเนาะเพิ่นก็สิยกเป็นมื้อวันศุกร์ ตอนนี้เพิ่นก็ได้เอาบล็อกลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็ เป็นจำนวนก็ พัน ก้อนพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยังรออ่า แห่กับ แห่กับทรายพี่น้องก็ยังบ่ทันได้มาฮอดเนาะก็เป็นเจ้าเดียวกันกับที่สาวบิวสั่งแป้นนำเพิ่นนี่แหละ ตอนนี้ก็เนาะพี่น้องก็สาวบิวหลังจากที่เพิ่นเอาอันบล็อกลงให้แล้วเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง อ่า ตอนนี้เพิ่นก็ยังรอแต่ทรายกับปูนอันทรายกับแห่เนาะพี่น้องทรายกับหมากหินหั้นแหละ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้มาฮอดเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวหน่อยเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวบิวหน่อยเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อ